โยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมนะครับนิจิคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันกับตัว Ranger นะครับที่อยู่ในตู้ เก้าจุดห้า ปีที่ยังใช้ได้อยู่ในโหมด พี วี พี หรือว่าในโหมดต่างๆกันเองเดี๋ยววันนี้เป็นคิวของตัวรถถังฝั่งทนครับโคนี่ธาตุน้ำนะครับสายพลังตัวถึกตัวทนนะครับแถมมีต้านพายุด้วยนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยไปดูสปอนเซอร์กันก่อนนะครับ Lungyut Channel เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ Lungyut Channel นะครับตอนนี้ iOS นะครับฟุ่มเฟือยมากนะครับใครเติมเนี่ยคือสุดยอดมากเลยนะครับไม่ไม่ใช่ฟุ่มเฟือยดิเฟื่องฟูเออเฟื่องฟูมากๆเลยนะครับราคาก็ดีแล้วก็มีลดราคาด้วยนะครับพิเศษพิเศษมีทุกแพ็คมีทุกราคาเลยนั่นเองนะครับส่วน Android นะครับยังว่างยาวๆอยู่เนาะใครที่เป็นสาย Android ก็วกไปเติมในย้ายไปเล่นใน iOS แล้วก็เติมใน iOS ได้นั่นเองนะครับฝากด้วยกับเพจของ Lungyut Channel นั่นเองนะครับอ่ะมาตอนนี้เราอยู่ใน ไอ ดี ที่สองนะครับ ไอ ดี หลักผมไม่มีโคนี่นักเรียนนะครับที่เป็นร่างแม็กเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมารีวิวใน ไอ ดี รองนะครับ ไอ ดี ที่สองผมนั่นเองอ่าเปิดมาอันแรกเราก็ได้เป็นเอเจนต์แดงเลยนะครับ ไอ ดี สอง เอเจนต์แดงเป็นเก้าดาวแม็กแล้วเหมือนกันนะครับเออและมันก็ได้รอบที่สองมันได้รอบที่สามด้วยไหมอะ <laughs> ถ้าออกครั้งที่สามอีกนี่คืองงนะจริงๆเออเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างอื่นบ้างนะครับขอตัวหนึ่งใบหน่อยตัวหน่อยแล้วมันก็จะออกขนนกแม่ก็เพชรอืมตรงตามที่เราคาดเป๊ะเลยแต่รอบนี้ผมว่าตั๋วครั้งสุดท้ายเป็นตั๋วแน่นอนตั๋วไหมเฮ้ย <laughs> พูดอะไรได้อันนั้นเฉยเลยนะครับเออก็นั่นแหละตาม step ความเกลือนะครับอ่ะใน ไอ ดี สอง ของเราเนี่ยนะครับก็จะมีตัวประมาณนี้นะครับทีมที่เห็นอยู่ในตอนนี้เลยนะครับ ไอ ดี สอง เนี่ยเป็น ไอ ดี สายฟรีนะครับที่เห็นอยู่ทุกทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็น ไอ ดี สายฟรีนะครับที่เล่นมาตั้งแต่รอบนานยังวะไม่นานไม่นานเล่นมาประมาณปีสองปีมั้ง ไอ ดี สองนะครับ ไอ ดี สอง เล่นมาประมาณสองปีนะครับแต่ก็ได้ตัวละครตามที่เห็นนี่เลยนะครับทั้งตัวทั้งเกียร์เนาะเกียร์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีอะไรดีมากครับเกียร์ยังเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่นะครับยังเป็นเกียร์ฟงเกียร์ฟรีเนาะลิมิตรง limited collabo เนี่ยจะยังไม่ได้เปิดมากนะครับอ่ะตัวเด่นในวันนี้นะครับก็คือโคนนี่นักเรียนนั่นเองนะครับชื่อที่ใครๆก็เรียกกันนะโคนนี่นักเรียนนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นสายพลังธาตุน้ำนะครับแร่ไม่เยอะมากนะครับพลังชีวิตเยอะสุดๆและ skill หนึ่งครับเป็น buff อมตะนะครับแล้วก็มี buff ป้องกันอันที่สองเนี่ยมียกเลิกพวกความเสียหายต่อเนื่องนะครับพวก debuff เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ heal นั่นเองนะครับเป็นตัวสายพลังพื้นฐานที่ใครมีนะครับเอาไปเล่นได้ผมจะไม่รีวิวตัวมวลดุริยางค์นะครับเพราะว่าดุริยางค์เนี่ย drop ลงไปเยอะมากนะครับจนแทบจะใช้งานไม่ได้แล้วสำหรับดุริยางค์เนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขายังเก่งอยู่นะครับเขายังมีความเก่งของเขาอยู่แล้วก็ในลีกมาสเตอร์สามเนี่ยเรายังพอเห็นอยู่บ้างในบางทีมนั่นเองนะครับส่วนลีกเพชรลีกทองลีกเงินอะไรพวกเนี้ยเห็น ทั่วๆไปนะครับที่เด่นเนี่ยนะครับ skill อมตะนะครับมี heal มีสร้างเกราะเลือดมีล้าง buff เสียแล้วก็มีต้านพายุเออ skill ต้านพายุเนี่ยนะครับถ้าในเกมป้องกันเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยหัวร้อนนะครับใครที่มาตีเราแล้วมีตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าหัวร้อนด้วยความที่ใช้พายุพัดแล้วไม่ยอมกลับครับ เออตอนนี้เนี่ยมันมีต้านพายุครับต่อให้เราใช้พายุพัดไปเนี่ยตัวนี้ถ้ามันติดความสามารถเนี่ยมันจะยืนโดดอยู่นั้นแหละนะครับพัดก็ไม่ไปนั่นเองนะครับก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยบุกเข้ามาไม่ได้นั่นเองเออไปเดี๋ยวไปลองไปเล่นใน พี วี พี ดูนะครับไปเลย วันนี้ถ้าใครดูคลิปอยู่นะครับแล้วได้ยินเสียงฝนนะครับตอนนี้ก็คือฝนกำลังตกอยู่นะครับตอนนี้ที่บ้านผมก็คือฝนตกแรงมาก <laughs> ฝนตกแรงมากนะครับตอนแรกก็จะไม่อัดคลิปหรอกแต่ว่าเอ้ยก็ต้องอัดแหละนะครับฝนก็ตกคลิปก็ต้องอัดโอเครีวิวก็ต้องรีวิวนะครับอ่ะ ลองดูนะครับว่าจะมีช็อตนะครับที่เป็นช็อตตำนานหรือเปล่าก็คือพัดปั๊บแล้วก็ยืนแบบ ยืนแบบขวางเอาไว้เลยอะนะครับต่อต้านพายุเต็มที่เลย โอ้ทีมนี้มีบาร็อกอ่ะลองเล่นดู มาแล้วมีบากิเก้าดาว max ครับอ่ะเราก็มีตัวที่แบกอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังเป็นเป็นแบบตัวที่ไม่ไม่ถึงขั้นสุดเท่าไหร่นะครับ ไป อ่ะเราจะยื้อนะครับทีม ไอ ดี สองผมเป็น ไอ ดี ที่เป็นสายยื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพราะว่า damage หลักไม่มี damage หลักหนักๆเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับตัว damage แต่ละตัวนี่ก็คือแบบง่อยมากเออผมก็เลยจะเป็นทีมยื้อ นะครับเป็นทีมยื้อซะส่วนใหญ่ โอ้โห แล้วทำไม อ่ะผมจะเป็นทีมยื้อครับก็คือยื้อไปก่อนแล้วค่อยๆสะสม damage สะสมกองกำลังไปเรื่อยๆนะครับแต่ทีมฝั่งตรงข้ามทำไมเก่งจังเลยอะ เดี๋ยวนะ พัดไปหน่อย คนที่นักเรียนวิ่งไปหน่อยโอเคเราจะให้ดูจังหวะนะครับที่คนที่นักเรียนเนี่ยมันติดความสามารถ hyper นะครับ อ่ะเราจะลองดูจังหวะว่าจะมีติดหรือเปล่า เออทีมนี้ไม่น่าจะสู้ได้แหละผมดูจากสถานการณ์แล้วผมเลือกทีมผิดทีมนี้น่าจะเก่งเกินไป ติดเปล่า ต่อต้าน item ไม่ติดครับต่อต้าน item ไม่ติดไม่เป็นไรนะครับเฮ้ยไม่เป็นไรไม่ติดโอ้โหแต่ดู ทีมนี้เก่ง damage หลักเขามีสามตัวเลยอะใช่ไหมสี่ตัว ทีมนี้ damage หลักเขาเยอะเกินไปอะทุกคน เอออ่าอ่าตีตีไปนะครับ และ ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยคือเกียร์มันไม่ดีอะเกียร์มันเป็นแทบแทบจะฟรีเลยอะคือถ้าไม่มีเกียร์แจกนะครับหรือไม่มีเกียร์คริสต์มาสเนี่ยนั่นก็คือก็คือฟรีทั้งทีมอะเป็นทีมที่แบบเกียร์ฟรีแต่ตัวตึงเอออ่ะ ใครเอาใหม่นะครับ น่าจะเก่งมากๆเลยครับ เกียร์น่าจะแน่นโอเคไม่ต้องไม่ต้องถามครับไม่ต้องพูดมากเลยเกียร์เก่งกว่าเราเยอะอ่ะลองเอาใหม่ครับ โหนี่ลีก ปลายปลายเพชรสามนะเนี่ยทำไมมันมีความตึงอะไรกันขนาดนี้ โอเค ขอดูทีมง่ายๆหน่อยละกัน เออทีมนี้ตัวบินหนึ่งโอเคน่าน่าจะพอไหวอยู่ อ่าน่าพอจะไหวอยู่เรามีอโดบิทเก้าดาวครับไอดีนี้มีอโดบิทเก้าดาวที่เป็นร่างโคลนด้วย นะครับก็จะออกมาหลายตัวหน่อย นี่ร่างโคลนอโดบิท อนุบิสก็ถึงแม้ว่าในลีกตำนานอาจจะดูระแคะระคายในลีกมาสเตอร์อาจจะดูไม่ค่อยเห็นนะครับมันก็โดน nerf ลงไปแล้วแต่ว่าก็ยังเก่งอยู่ นะครับก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้ใช้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็ไม่ถึงขนาดนั้น เอาเขาใช้ item มาแล้วนี่ แล้วคนนี้นักเรียนทำไมไม่ติดฮะ ทำไมคนนี้นักเรียนไม่ติดความสามารถแหม ที่เกมเล่นไอ้ถ้าใครมีนะคนนี้นักเรียนเนี่ยถ้าใครมีครับในเกมเล่นเองเนี่ย ไม่ค่อยติด กันพายุในเกมเล่นเองเนี่ยไม่ค่อยติดครับแต่พอเป็นเกมตั้งรับเนี่ยโอ้โห ขยันติดนะ เวลาแบบแบบโดนแบบโดนไปชิดหน้าป้อมอย่างเงี้ยแล้วพัดกลับอย่างเงี้ยไม่ออกนะ ยืนอยู่ตรงนั้นแหละนะครับหน้าป้อมไม่ไม่ออกด้วยนะครับคนนี้นักเรียน เออไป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 เนี่ยมียืนได้ไหมเอ่ยอ่ะมียืนได้ครับคนนักเรียนเราแค่ใส่รถแร่ประมาณหนึ่งจุดครับใส่รถแร่ประมาณหนึ่งจุดให้ดีสองจุดขึ้นไปครับอ่าแต่อย่างน้อยต้องมีหนึ่งจุดเนาะมีต้าน skill นะครับให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลบ skill ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่นี้เลยพลังชีวิตหลบ skill ต้าน skill ลดแร่นะครับใส่เกียร์ครบตามนี้ตัวนี้ก็ยืนได้นะครับธรรมดาเลยนี่เห็นไหมมีปะนี่นี่นี่ยืนอยู่หน้านาฬิกาปูอีกนะครับช่วงนี้มีธาตุมืดนะครับเก่ามาเพิ่มโอกาสในตู้ด้วยนะครับก็ก็ดีทั้งคู่เนาะเบสบอลก็พอใช้ได้นะครับนาฬิกาปู่เนี่ยก็แน่นอนครับเป็นตัวแท้งที่ ผมให้เป็นตัวที่ถึกที่สุดนะครับสำหรับนาฬิกาปู่เลยนะครับเพราะว่าเหมือนมันมี มีพลังแฝงพิเศษด้วยนะครับก็คือถึกโคตรๆ <laughs> ไม่รู้ไปเอาความถึกมาจากไหน นะครับนาฬิกาปู่เป็นตัวที่ถึกมากๆอ่าก็น่าจะเป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับในสายพลังเนาะ เอออ่ะแล้วเราก็ตีป้อมไปเรื่อยๆครับนี่เราเป็นสายยื้อครับเราตีป้อมไปเรื่อยๆ นี่เราใช้คนนี้นักเรียนช่วยนะครับเออ buff อมตะฮิวเลือดล้าง debuff โอ้โหพลังป้องกัน คือดีอ่ะนะครับคือ skill พื้นฐานเนี่ยมันดีมาก อ่าใครไม่มีสายพลังครับใครไม่มีสายพลังยืนหน้าแบบ หน้าสุดเลยอ่ะนะครับในตัวโคนี่เนี่ยมันเป็นตัวสายพลังที่แบบยืนหน้าสุดเลยนะครับจะเป็นตัวแท้งหลักได้นั่นเองนะครับผมโอเค ทีมนี้โอ้โห อืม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 ตึ๊ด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 โอเคเขาไม่มีตัวเก้าดาวเลยเราลองใช้ดูไป ไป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  ขอวันนี้ขอขอสักช็อตหนึ่งสักตาหนึ่งได้ไหมที่แบบฝั่งตรงข้ามใช้พายุมา item ใช้ item พายุมาแล้วแบบ ยืนขวางเลยอ่ะขอสักขอขอสักสักตาหนึ่งเถอะ นะขอสักตาหนึ่ง คนดูจะได้เห็นว่าเอ้ยนี่ความสามารถในการเอ่อในการต้านพายุของน้องเนี่ยมันเป็นยังไง โอ้ยทำไมฝั่งตรงข้ามเก่งจัง โอ้แล้วใช้ item สวนกลับทันทีด้วย โอ้โดนโดนเพิ่มแล้ว เอลไฟไปก่อน เอาล่ะจังหวะนี้ ขอพัดไปทีนึง มีต้านพายุไหมนี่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  เห็นป่ะ เออติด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 แล้วติดแล้วนะครับหลังจากตอนแรกที่ไม่ติดนะครับเอออ่ะนะครับก็อยากจะบอกว่านี่แหละนะครับคือประโยชน์ของมันของของโคนี่นะครับเวลาเราโดนพัดยัดหน้าป้อมเนี่ยแล้วเราพยายามจะดันออกเนี่ยนะครับบางทีเราโดนประชิดทันทีเลยเวลาเราโดนพัดกลับ นั่นเองมันก็จะเป็นตัวที่สามารถช่วยคุณได้นะครับอันนี้คือ ที่ที่ทีมผมแพ้เนี่ยเพราะว่าเกียร์ทีมผมมันไม่ดีเฉยๆ นะครับแค่เกียร์ทีมผมเนี่ยมันเป็นโอ้โหมันมันเกียร์ฟรีแทบแทบจะทุกตัวนั่นเองนะครับเวลาเรามาเล่น พี วี พี เนี่ยมันก็จะเจอทีมที่แบบเขาเก่งกว่านั่นเองนะครับอ่าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แพ้เพราะว่ามีโคนี่นักเรียนนะไม่ใช่นะนะครับเอาผมส่องเกียร์เกียร์เขาแน่นอยู่แล้วครับนี่เห็นไหม เกียร์แน่นอยู่แล้วครับดูเต็มที่นั่นเองอ่าส่วนทีมผมเนี่ยเขาเป็นเกียร์ฟรีเลยนะครับค้อนรองเท้ากระเป๋าโคตรเยอะนะครับค้อนรองเท้ากระเป๋าเกือบทุกตัว อ่าเลมเก้าดาว max โห นี่ ยู สี่สิบเก้านี่เลมเก้าดาว max เลยเหรอไหนลองลองเล่นหน่อยสิ ลองเล่นหน่อยนะครับมันอาจจะเปราะบางนะครับเวลาไปเจอกับไมกี้อ่าเวลาไปเจอกับธาตุไม้นะครับแน่นอนครับธาตุน้ำมันก็ต้องแพ้ธาตุมันก็จะตายง่ายหน่อยเวลาไปเจอกับธาตุไม้เนาะเวลาเจอเอมิเลียอ่าเวลาเจอเอมิเลียเจอไมกี้เจอเอเลนอะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็จะแพ้ทางได้ง่าย อ่าก็จะเป็นตัวละครที่ตัวนี้แพ้ทางเนาะแพ้ธาตุแหละเป็นหลักนะครับแค่ธาตุที่มันเป็นธาตุไม้เนี่ยตัวนี้ก็ค่อนข้างเปราะบางแหละนะครับแต่เวลาเราเจอธาตุไฟเจอบักกิ เจอเอเลนไม่ใช่เอเลนเนี่ยชื่ออะไรวะรีวายเออแล้วเจอรีวายอย่างเงี้ยนะครับสบายครับเจอธาตุไฟสบายเลยนะครับผมบอกเลยเจอธาตุไฟนี่สบาย นี่ยืนครับยืนได้ครับข้างหน้าเห็นไหม สังเกตดูครับยืนหน้าสุดเลยนะครับในบรรดาสายพลังทั้งหมดนะครับยืนหน้าที่สุด นี่ต้านเป็นไง จะพัดมายัดป้อมฉันใช่ไหมไม่ให้ยัดนะครับเอออันนี้คือในกรณีที่ติดตัวเดียวนะ นะครับถ้าติดหลายๆตัวเนี่ยโอ้โหตึงนะครับอันนี้คือติดตัวเดียวเมื่อกี้นะครับให้ให้แบบให้คนเห็นให้ทุกคนเห็นนะครับ อ่า ส่วนใหญ่ครับเหมือนมันจะติดในเกมป้องกันนะครับตัวคนที่นักเรียนเนี่ยความสามารถต้านพายุเนี่ยจะติดในเกมป้องกันมากกว่า เออแต่ในเกมเล่นเองอย่างเงี้ย ในเกมเล่นเองอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยติดนะครับถ้าใครเล่นอยู่นะครับถ้าใครใช้อยู่เนี่ยจะรู้นะครับว่าในเกมเล่นเองเนี่ยจะไม่ค่อยติดนะครับความสามารถ hyper แต่เวลาในเกมตั้งรับเนี่ยโอ้โหติดดีเยอะไปไหนนะครับและเวลาไปอยู่กับทีมฝั่งตรงข้ามนี่ติดดี <laughs> ติดดีจริงๆ เอออ่ะนะครับโอเคไปกันต่อ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะติดอีกไหมนะครับความสามารถ hyper ที่เป็นต่อต้าน item นั่นเองต่อต้านพายุโอ้ตัวนี้เก้าดาว max เลยเหรอ คือถ้าถามว่าตัวนี้เก้าดาว max เก่งไหมไม่เก่งครับไม่เก่งไม่เก่งนะครับถ้าแบบเราใช้เก้ากบเก้าดาวในการไปบวกตัวนี้เนี่ยให้มันเป็นเก้าดาว max ผมคิดว่านะไม่เก่งเลย นะครับมันไม่มีความเก่ง อ่ะ skill ดีครับโอ้โห damage ทะลุมี buff มีวิ่งมีแต่ไม่ดีครับ ผมบอกเลยไม่ดี ตัวนั้นนะครับใครคิดจะปั้นไม่ควรครับไม่ควรปั้นผมบอกเลยไอตัว เซลลี่มันชื่ออะไรอะเซลลี่อมยิ้มปะอ่าเซลลี่อมยิ้ม นะครับไม่ควรปั้นเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยู่ทีมเดียวกันเมื่อกี้ครับไอโอโทโร่นะครับเซลลี่โอโทโร่ไม่ควรปั้นเช่นกันนะครับคือแค่ร้อยสี่สิบพอครับถ้าอยากได้ใครตะบี้ตะบันปั้น max เนี่ยบอกเลยตีมือ ครับตีมือบอกเลยถ้าใครขยันปั้นเนี่ยเอากบไปปั้นเนี่ยตีมือ นะครับผมบอกเลยมันมันมันไม่ใช่ตัวที่เก่งเลยแล้วมันจะเสียของเปล่าๆนั่นเอง หรือถ้าคุณชอบนะครับอันนี้คือเราจะไม่ว่ากันถ้าชอบ ก็ปั้นได้ครับถ้าชอบไม่มีใครห้ามคุณได้ครับถ้าใจคุณรักไม่มีใครห้ามคุณได้ ก็เหมือนเอลลี่ผมครับเอลลี่ผมเนี่ย ร่างเก้าดาวมันก็ไม่ได้เก่งนะครับมันไม่ได้เก่งมันแทบจะใช้อะไรไม่ได้เลยก็ตามแต่ว่าความน่ารักครับผมก็เลยต้องปั้นเอลลี่เป็นเก้าดาวนี่ว่าความน่ารักอย่างเดียวเลยอ่า อาทีมนี้มีตัวบินนะครับเป็นตัวไฮเปอร์แม็กนะครับตัวบินตัวนี้ผมเคยพูดถึงนะครับว่าทำไม มันถึงไม่มีใครเอามาใช้เลย นะครับในเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบหรือเลเวล max ก็ตามนะครับทำไมก็ถึงไม่เอามาใช้เลยก็เพราะว่ามันไม่เก่ง นะครับเออเป็นสายว่องไวก็จริงตีป้อมได้แรงก็จริงแต่เนี่ยอ่ะผมเอาผีจีนนะเนี่ยผมเอาผีจีนมากันบินนะเนี่ยผมเอาแค่ผีจีนมากันบินเนี่ยดูดิ อ่ะอันนี้ติดอมตะอยู่อ่ะผมเอาผีจีนมากันบินอ่ะ ผีจีนยังกันบินได้เอาดิ เออและอย่างตัวนี้เนี่ยตีป้อมเป็นสายว่องไวตัวหนึ่งนะครับสายว่องไวตัวบินตัวหนึ่งที่ตีป้อมโคตรช้า นะครับ ด้วย damage การตีป้อมที่น้อยกว่าปกติแล้วก็ยิ่งเดินช้าเข้าไปอีกโอ้โหยิ่งทำให้ เราเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยตัวบินเนี่ยนะครับเราเราจะเน้นในการบินนะครับในการวิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วก็มาตีป้อมนะครับคือรีบวิ่งมาให้ถึงป้อมให้เร็วที่สุดนะครับส่วนความเร็วในการโจมตีเนี่ยจะไม่ใส่ นะครับหรืออาจจะใส่ไปหนึ่ง หนึ่งจุดใส่ไปนิดนึงพอนะครับตัวบินเนี่ยเราใส่ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับมากกว่าความเร็วในการโจมตีประมาณเท่าตัวหรือสองเท่าได้นะครับเพราะว่าเราจะเน้นให้มันวิ่ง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 ผ่านมาบินมาบินมาบินมาแล้วก็มาถึงหน้าป้อมให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับแล้วอะไรคือเอเลนฝั่งตรงข้าม คือขยันกระโดดขนาดนี้คืออะไรฮะ โอ้โหแล้วกระโดดสองครั้งเลยเหรอ เฮ้ย เอเลนมี skill เบิ้ลด้วยเหรอทีมนี้ เฮ้ยเอเลนกระโดดเบิ้ลแบบเบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกเมื่อกี้ เกินไป แล้วทีมเราไม่มี damage ไง <laughs> เราฆ่ายาก เออล่าสุดก็เพิ่งได้ตัวไมกี้มาครับล่าสุดนะที่ได้มาก็คือไมกี้ เออเออเอเลนโอ้โหเอเลนฝั่งตรงข้ามทำไมเก่งจังอะ โดดแล้วโดดอีกโอ้โห แล้ว แล้วก็แล้วก็ไป bug อีก โอ้โหยากอะไรงี้แล้วก็คือไป bug กระโดดข้ามไปหลังป้อมสุดแล้วตีป้อม โอ้โหเกม เอเลนมันมีอะไรอ่ะลดเวลาการใช้ skill เหรอ ก็ไม่มีนี่ skill ก็ธรรมดานี่โอ้โห skill cooldown เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับแค่ตัวนี้มันอึดเฉยๆ <laughs> ตัวนี้มันอึดนะครับแล้วก็มันปล่อยเร็วเอออะตามสะดวกสบายเลยนะครับเอเลนก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมก็ยังใช้อยู่นะ ไอดีหลักนะครับหรือใครที่มีอยู่เนี่ยเขาไม่ถอดออกจากทีมกันนะครับเขาไม่ถอดเลยนะใครที่มีอยู่นั่นเองนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโกงครับมันจะมี bug บางครั้งเนี่ยมันสามารถทำ bug ได้ก็คือกระโดดไปหลังป้อมทำให้มันตีป้อมรัวๆเลยนะครับโดยที่ Ranger ที่ออกมาใหม่ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะไม่ตีเอเลนนะครับมันจะเป็น bug แบบ bug ที่มันเกิดมานานแล้วแต่เขาไม่ยอมแก้สักทีนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับโคนี่นักเรียนนะครับหลายๆคนอาจจะเรียกว่ารถถังฝั่งธนนะครับตัวนี้เป็นรถถังธาตุน้ำที่ ที่สุดดีที่สุดแล้วครับเป็นสายพลังธาตุน้ำนะครับตัวแท้งแนวหน้ายืนใกล้ที่สุดที่ดีที่สุดแล้วนะครับในบรรดาตัวฟรีธาตุน้ำนะครับถ้าเป็นของธาตุไม้เนี่ย สายพลังธาตุไม้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนนะครับธาตุไฟเนี่ยก็น่าจะเป็นบาวไฟนะครับธาตุไม้เนี่ยจะเป็นบูนุริยังแล้วก็ธาตุน้ำเนี่ยก็จะเป็นคนที่นักเรียนนะครับเป็น ตัวสายพลังนะครับที่แกร่งที่สุดนะครับที่นิยมใช้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นลีกมาสเตอร์ก็เห็นบ้างนะครับในลีกเพชรบางทีก็เห็นกันเยอะมากนะครับในบางช่วงแล้วก็ในลีกเพชรเนี่ยมีเยอะแน่นอนนั่นเองนะครับเผื่อใครเปิดได้ก็เอามาปั้นนะครับเอามาเล่นกันได้เนาะนะครับถ้ามีกบน้อยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ hyper พอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนโลโบน่าจะมาแล้วนั่นเองแอบ spoil นิดนึงนะครับอันนี้คือใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็จะคือได้รับ spoil เต็มที่นะครับผม spoil อย่างหนึ่งให้ก็คือต้นเดือนหน้าเนี่ยจะมีอีเวนต์พิเศษนะครับอีเวนต์ใหญ่พิเศษอีเวนต์หนึ่งนะครับซึ่งผมไม่บอกแล้วกันว่าเป็นอีเวนต์อะไรนะครับอันนี้คือได้จากทีมงานมาแล้วก็มาส่งต่อให้นิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อเพิ่มการอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องนะครับเพราะว่าอัปเดตใหม่มาเดือนหน้าต้นเดือนหน้าเนี่ยจะมีอะไรพิเศษบ้างนั่นเองนะครับผมแล้วก็ แค่นี้แล้วกันแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเราค่อยใบ้ทีเล็กทีละน้อยต่อละกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมดูคลิปหน้านะครับอย่าลืมกด ติดตามนะครับอย่าลืมคอมมงคอมเมนต์ด้วยนะครับผมผมชอบนะการคอมเมนต์เนี่ยแล้วก็ผมไปตอบโต้คอมเมนต์เนี่ยผมชอบนะคนดูแบบจะได้รู้ว่าเอ้ยคนดูรู้สึกยังไงกับคลิปของเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ฝนก็ตกหนักจริงๆเลย